และช่องคือออมสินชาแนลและตอนนี้ผมอยู่ที่บ้าน ต้นไม้เต็มเลย นะนี่คือต้นอะไรครับ
นี่คือต้นอะไรคะ
ไม่รู้ครับ
หลังจากปิดเทอมแล้วเรียนเป็นไงบ้าง เรียนออนไลน์รู้สึกไงบ้าง
ดีครับ
เหรอ
แล้วก็มีจระเข้ด้วยจระเข้นะครับ
โอ้โห อันนี้คืออะไรเหรอคะ
อะไรไม่รู้ครับ
ต้นว่าน
ต้นว่าแล้วมีต้นบัวด้วยนะครับ แล้วก็ข้างนอกบ้านก็ใช่ และก็เป็นตรงนี้นะครับที่แบบมีต้นไม้เยอะที่สุดแล้ว นะครับ ผมแล้วก็มีต้นนี้ที่แบบ มีต้นเยอะมากก็มีหนอนชาเขียว แล้วผมเคยจับหนอนชาเขียวด้วย แล้วผมก็แบบว่า หัวแล้วก็มาชมข้างล่างกันเลยนี่คือต้นกระบองเพชรครับที่ มากมาดูใกล้ๆกันเลยครับ
โอเค
เชิญ เข้าต้นต้นนี้ ก็ดูตา กระบองเพชรเต็มเลยนะ นะนี่คือนกของผมแล้วก็ดูต้นไม้เยอะเลย นะฮะ นะ เป็นที่ต้นไม้ที่เป็นกระบองเพชรที่เยอะที่สุดแล้ว กระบองเพชรที่ใหญ่แล้วแล้วก็ดูเลยครับ ได้ดูออนไลน์เลยนะครับนี่คือสมุดออนไลน์ของผม
หนังสือไม่ใช่เหรอลูก
ผม หนังสือครับผม เยอะมาก
ตอนนี้หนูจะขึ้นเกรดไหนแล้ว
สามทับหนึ่งครับ
อ๋อ เกรดที่
ใช่ครับเจ็ดทีและน้องผมเป็น
หนูเรียนอยู่โรงเรียนอะไรคะ
สารสารนิเทศมีนบุรีกับปุณปุณ
อ๋อ แล้วน้องจะขึ้นเกรดไหน น้องจะขึ้นปไหน
เขต เอ่อปอน
เคจีอะไร
เอจีทูครับ
อ๋อ หนูคิดว่าเรียนออนไลน์หนักไหม
น้อง
หรือว่าโอเค
โอเคอยู่ก็ ประมาณก็เยอะแล้ว
อ๋อ
การบ้านก็เยอะ
อ๋อ
เรามีกักตุนแมสไว้ด้วย
โอเค หนึ่งวันของเราก็จะอยู่ประมาณนี้ ไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านและก็
ใช่และร้อน
เรียนออนไลน์
ร้อนมากเลยครับ
โอเค งั้นเจอกันคลิปหน้า
สวัสดีครับ